อะไรยังไงนี่นี่มาอ้อนอะไรเนี่ยฮะ ฮะ มาอ้อนอะไร อ้อนอะไร นี่ฮะไปนอนไหนมาเนี่ยฮะ ทุกคนเขาไปนอนใต้ถุนบ้านเขา หืมมันเย็น นี่ยังไงเนี่ยฮะนี่ท่าอะไรเนี่ย อืมจะไปหาลูกใช่ไหม โอเค อะไรเนี่ยอ้ามา อะไร เธอมีอะไรมีอะไร มีอะไร เธอมีอะไร หืม มีอะไร มีอะไร <laughs> มีอะไร มีอะไรทุกคนดูดิซอมบี้เป็นเด็กน้อยแล้ววันนี้มีอะไรฮะ มีอะไร มาดคุณนายไปไหนแล้ว มาดคุณนายไปไหนตอนนี้เป็นมาดเด็กน้อยแล้วเนี่ยมาดเด็กน้อยมาขออะไร ขออะไร ขออะไรดูทุกคน ดูมาด <laughs> ซอมบี้จะมากอดอะไรจ๊ะเนี่ยฮะดูมาดเขาดิโอ้ยมันกลายเป็นเด็กน้อยอย่างนี้ยังไง คนเขากระโดดมากอดผมดูดิโอ้ยังไงเนี่ยฮะ ฮะยังไง หืม ทำไม ทำไมเธอดูเป็นเด็กน้อยเอ้ยเธอมีหนวดด้วยนะซอมบี้ <laughs> หนวดยาวด้วยเนี่ย ยังไงไก่มันมาหน้าบ้านนะ เห็นไหม ไก่มันมาหน้าบ้านนะเธอไปจัดการดิ ไอ้โตโต้อะไอ้พวกโตโต้ไปจัดการหน่อยดิไล่ไปดิ ไปทำงานหน่อย ทุกคนดูดูเขากอดผมอือหือ อืมอะไรนี่ อะไรยังไง อะไรยังไงเธอ ฮะ ยังไง ไอ้น้ำไม่กินเหรออีอาหารเม็ดอะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อทำไอ้นี่ให้ทำอาหารให้ต้องรอไอ้ไอ้พวกนั้นไปไปห้องโน้นก่อนมันทำไม่ได้ตอนนี้ทุกคนคือผมจะเข้าครัวทำอาหารมันทำยากไง เพราะว่าเด็กๆมันกวนเดี๋ยวจะย้ายเด็กๆไปห้องโน้นก่อน ไอ้ยังไง ไง เดี๋ยวย้ายเด็กๆไปห้องโน้นก่อน นะ นะ เดี๋ยวฉันย้ายเด็กๆไปห้องโน้นก่อนโอเคนะแหมพื้นกับ ไอ้สีเธอนี่มันลาย <laughs> กลืนกันมากเลย อืม ยังไงยังไงคุณนายซอมบี้ <laughs> คุณนายคุณนาย ยังไง ยังไง นี่คืออะไร แหม มองล่างมองบน คืออะไร นาง นางนางนางได้กลิ่นอะไร จะไปหาชนะ ยังไง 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 อืมอืม อืมยังไงดูฟันดิหยีฟันหน่อยดิ คุณหมอตรวจฟันหน่อยดิอืม อืมอืม เฮ้ย ดูดิดูตาเธอดิซอมบี้ตัวตานี่ โอ้โหตานี่แบบ อืมเป็นประกายมากอุ้ยทำไมตาเธอสวยอย่างนี้ซอมบี้ตาโตมากทุกคน อะไร อะไรของเธอนี่ฮะ อะไร เมื่อคืนนี้นางเข้าไปนอนบ้านนางนะทุกคนอากาศเย็นมันมีหน้าต่างเปิดได้อยู่ไง นางเข้าไปนอนเอง แต่ผมดูแล้วเออเบบีน่าจะนอนข้างนอกกัน <laughs> แล้วแต่อารมณ์มัน เมื่อเช้าเนี่ยมันหลุดมาไงทุกคนโหจับไม่ทันเลยเนี่ยโห วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่อ่ะเนี่ยเต็มเลยเมื่อเช้าเนี่ย พอดีประตูมันแง้มไปไงแต่มันดันกันออกมาโอ้โหเอาเกือบไม่ทัน ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยหลังหลังทำบุญเสร็จนะครับผม ทำบุญเสร็จแล้วก็ปล่อย ได้ยินไหม นี่เสียงใครรู้ป่ะเสียงนาโนะจำเสียงมันได้อะ นาโนะเสียงมันมัน แปดหลอดอย่างเงี้ย แต่แปลกนะเวลาไปไอ ไปหาหมอมันไม่ค่อยร้องเท่าไหร่นะโนะแต่กลับเป็นเสียงมาเวลกับไอองค์ชายไอชายมาร์ค เสียงดังมาก ดังแบบลั่นคลินิกเลย โอ้มีงานอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวทำบุญเสร็จวันที่แปดก็ต้องไปคลินิกอยู่แล้วเนี่ย วันที่แปดก็ต้องไปอ่า ไปฉีดวัคซีนของเบบีทุกคน ยังไง ซอมบี้ยังไง เธอจะเข้าใช่ไหม เธอจะเข้าใช่ไหมแหม คือมันเพิ่งเข้าหรือออกมาไงทุกคน ผมกลัวมันไปอ่าเขาเรียกอะไรสำลอก สำลอกที่จะให้ลูกมันกิน ยังไง ยังไงซอมบี้ อะไร แหม พอดีมีคน ช่างเขามาทำงานด้วย อืมซอมบี้เขาก็ตรวจตา เราไปตรวจดิบ้านเธอเธอฝัดหรือยังเนี่ยลองดูดิอีหมูเนี่ยอีหมูนี่เป็นยังไงอะฮะ อีหมูเนี่ย อีหมูน้อยเนี่ยเป็นยังไงไม่เข้าไปดูเหรอ ผมเข้าไปดูดิ ว่ามันเริ่มมีเสียงแล้วเมื่อเช้ามันไม่มีเสียง <laughs> ผมปลายหมูทิ้งแล้ว ยังไง คืออันนี้คือเป็นแผ่นพอดีวันนั้นผมลองเอาพวกมันมาลงมาเนี่ยโอ้โหมัน กระโดดแล้วมันกระจกมันสว่างไงใช่ปะมันเห็นแม่มันเดินเนี่ยมันก็โอ้โหกระจองงอแงผมต้องนี่มาปิดไม่ให้มันเห็นเนี่ย ยังไง ยังไง ฮะ ฮะซอมบี้ อะไรอะไรยังไงของเธอ อะไรยังไงของเธอ อาบแดดแล้วก็ไปอาบแดดดิไป ก็ไปอาบแดดดิ ฮะ แต่พ่อไปทำงานแล้วหลายอย่างเลยยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนี่ถ้วยก็ไม่ได้ล้าง เดี๋ยวเคลียร์เบบีไปห้องโน้นก่อน คือช่างก็จะได้ทำงานสะดวกตรงนี้ทุกคนเพราะว่าบางที ผมต้องเข้าครัวเข้าอะไรเนี่ย ยังไง หืม ยังไงเนี่ยเก้าอี้ของแม่ เอฟ ซี ที่ส่งมาทุกคนผมยังไม่ได้แกะไอ้ที่นอนเลย ไปนอนเลยนะยังไง ยังไงจะเข้าไปใช่ไหม โอเค เข้ามา ฉันว่าเธอต้องอ้วกแน่ อย่านะ อย่าอ้วกนะ อย่าอ้วกเด็ดขาดนะ อย่าอ้วกนะโอ้โหเธอ โอ้ยยังไงของเธอเนี่ย ยังไงเนี่ย ทุกคนดูดิ นี่เขามาหาลูกเขาทุกคนเหมือนเขาคิดถึงลูกเขาไงโอเค โอเคนะเดี๋ยวพ่อทำความสะอาดกันเธอก็เล่นกันไป ดูดิ นมก็ไม่มีแต่ให้กิน เออ เดี๋ยวตาไปเอานมมาไอ้นมมาช่วยดีกว่าโอ้โหนมแพะมาช่วยซอมบี้ดีกว่าทุกคนดูดิ มันเอาอาหารมาเทกันเต็มเลยทุกคนดูดิ เละเทะไปหมดเลยเนี่ย ซอมบี้ ก็ไหนเธอจะเข้ามา ไหนซอมบี้ซอมบี้เขา เขาไอ เอานมมาให้แป๊บหนึ่งเขาก็จะไปแล้วมัน มันหายคิดถึงแล้วยังไง ยังไงอ่า ก็บอกอยากเข้ามาเองอ่ะ ไปแล้วทุกคน นางก็มาแป๊บหนึ่ง ยังไงดูดิทุกคนแต่ก่อนมันปีนลงตรงนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ปีนลงได้แล้วอ่ะ คือเมื่อเช้าไงเมื่อเช้าหลุดออกไปอ่ะ ยายนาโนะเนี่ยยายนาโนะกับไอ้มาเวลเนี่ยตัวดีเลย ออกไปแบบ เสียงเธอนี่แปดหลอนมากนาโนะฉันได้ยินเสียงเธอตัวเดียวเลย <laughs> ฉันอยู่ข้างนอกเนี่ยฉันต้องทำงานทำงานอะไร ไม่ได้เลยอ่ะ อืม นะ นะเสียงแปดหลอนอยู่ตัวเดียวนะ ผมนึกว่าเป็นเสียงใครนี่เป็นเสียงนาโนะนี่เอง พวกนี้ดูดิทำรกมากเลยพวกนี้ ทุกคน ทุกคน มามามาฟังนี่ก่อนอุ้ย <laughs> มาฟังนี่ก่อนโอ้โหพี่มาร์คตาขอโทษตาขอโทษโอเค ทุกคนมาฟังทางนี้ ตาจะเล่าอะไรฟัง นาโนะเธอทำตัวไม่น่ารักเลยนะ อืมโอ้ดูนำโชคดิโอ้นำโชคนอนดิทุกคนโอ้โห ดูคนนอนดิ อะไร แหมมาวิว ดูกินน้ำ ดูดิ ยังไงแม็กกี้โอ้แม็กกี้มาตานี่ หมูแม็กกี้เธอข้ามหลังโอ้ยโอ้ยยายยายนาโนะกับแม็กกี้เนี่ยข้ามหลังนำโชคเลยอ่ะ โอ้นำโชคเอา เอาเอาพี่มาร์คพี่มาร์คใหญ่ใหญ่ไม่เอาไม่เอาอย่าไปกวนเขาอย่าไปกวนเขา นำโชคก็ไม่เอาลูกโอ้ไม่เอาไม่เอาโอ้นะนำโชคน่ารักจังเลยเนาะนำโชคมานอนตักตาดีกว่าโอ๊บโอ๊บโอ๊บ เออนอนตักตาดีกว่าน้ำโชค แหมพอน้ำโชคมานอนแล้วผู้อื่นก็อิจฉากันนะ น้ำโชคน่ารักนะน้ำโชคนะ อืม น้ำโชคน่ารักเสมอน่ารักสำหรับคุณตาเสมอน้ำโชค อ่าอย่าอย่าอย่ากัดน้ำโชค อย่ากัดน้ำโชค อันนี้คือเอ่อคุณชายคุณชายมา ไปเล่นเขาไปเล่นกันหยอกกันเลย เนี่ยทุกคน เวลาผมไม่อยู่มันก็จะร้องเสียงดังยิ่งยายนาโนะก็ไปเคาะประตูขูดประตูแล้วก็ร้องร้องนั่นน่ะ จนผมต้องเข้ามาหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการพวกนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนนะเคลียร์แปลงร่างเป็นพ่อมดก่อนนะจะจัดการก่อนนะ นะจัดการคนทะเลาะกันหน่อยนะ หนึ่งสอง อืม โอหญิง หนึ่ง หนึ่งสองใครใครทะเลาะกันว่ามา หยุด ฟังตาทุกคน ตาบอกว่านอน ฮะ นี่มันได้เวลานอนแล้วนะเนี่ยนี่มันสายแล้วนี่องค์หญิงเธอนี่มัน จอมกะกันนอน นอนลง เดี๋ยวระวังให้ดีนะไม่เอาไม่เล่น ยังไงเนี่ยฮะ ตาบ่นทุกวันเลยพวกเธอเนี่ยฮะ ยังไง เออยังไงเนี่ย ยายนาโน่เนี่ย อืมยายตาเป็นนั่น <laughs> ก้นมา แม็กกี้ ทุกคนในบรรดาพวกนี้นะมันก็จะมีพี่มาร์คแล้วก็แจ็คสันนะ แล้วก็นำโชคที่ฟังฟังผมค่อยรู้เรื่องหน่อยพวกนั้นอ่ะไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ แต่วันนี้วันวันนี้พอออกกล้องหน่อยนาโน่ทำเป็นเรียบร้อยทำเป็นฟังตาจริงๆไม่ได้ฟังหรอกทุกคนนาโน่จอมแสบเลย แต่วันนี้เขา <laughs> อยากเอาแต้มเขาอยากจะเอาดาวจาก เอฟ ซี พอตาบ่นแล้วทำเป็น เป็นฟังเห็นไหมทำดูหูนางเลยองค์หญิงเธอนี่เท้าเธอก้นเธอจะไปนั่งพี่มาร์ค องค์หญิงนี่เกินมากเลยอ่ะ ไม่เคยฟังตาเลย เนี่ย เธอ เนี่ยทุกคนเนี่ยองค์หญิงเนี่ยไม่ไหวองค์หญิงเนี่ย ต้องส่งไปอบรมแล้วเนี่ย อืม มาเวลอะ มาเวลนี่เหมือนมาวินมากเลยทุกคน หน้าตา ดวงตามัน มาเวลเธอจะไปทำอะไรนำโชคเขา เขานอนมาเวล หยุด เข้าใจไหมหยุด รู้เรื่องไหม เออเขานอนอยู่น่ะ ตัวเองก็นอนไป ฮะยังไง อืม กัดกลายเป็นหาหมัดเลย อืมทำเป็นเนียนดูดิโดนดุทำเป็นเนียน อืม ผมหาหมัดให้ผมไม่ได้กัดกันนะอืม อืม พี่แม็กแม็กกี้ก็นอนแม็กกี้ อืมพี่มาร์กน่ารักน่ารักพี่มาร์กดิ พี่มาร์กเขาก็นอนเห็นไหมทุกคน เวลาผมเสียงดังนะพี่มาร์กเขาจะรีบนอนเลยทุกคน แล้วก็เหลือบตามองผมอะพี่มาร์ก พี่มาร์กเขาน่ารักเสมอเวลาเขาก็จะมาชอบมานั่งตักผมอะ อืม ส่วนใจนาโนะทุกคน นางมายา <laughs> จริงๆนางไม่ได้ฟังผมนะ แต่วันนี้ เอาใจ เอฟ ซี น่าดูเลยนะเธอนาโนะฉันรู้นะเธอไม่ได้นอนหูเธอดูดิ นี่เรียกร้องความสนใจ แหมยายนาโนะ อืม ปกติเธอไม่ได้มาอย่างนี้นะไม่ได้ฟังตาอย่างนี้ไม่นิ่งอย่างนี้นะ อืมทุกคน นาโนะ นาโนะมันร้ายเนี่ยมันจะให้ เอฟ ซี สงสารนะอืมยายนาโนะ อืมนาโนะเอ้ยดูคุณตาดิเอ้ยไม่ใช่คุณแม็กอีคุณมาร์ค มาร์คคุณมาร์คนอน แล้วก็ นิกกี้ เอ๊ะแม็กกี้ แม็กกี้นี่เคยโดนกัดหรือว่าเป็นอะไรด่างๆวะตรงหัว ทุกคนมันชอบกัดหัวกันนะผมเห็นอยู่แต่แม็กกี้มันหน้ามันย่นอ่ะ อืม ยังไงเดี๋ยวตาอาบน้ำให้ไหม เออผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์อะไรหลายๆอย่างกันเดี๋ยวผมว่าจะจับมันอาบน้ำทีละตัวดีกว่า มันจะเหนื่อยขอเคลียร์งานก่อน โอ้แจ็คสันดูดิโอแจ็คสันก็เชื่อผมนะแจ็คสันนอนแล้ว น้ำโชคดู น้ำโชคก็นอนฮะ นอนปุกปุย ส่วนมาเวลทำเป็นเนียนทำเป็นเนี้ย ทุกคนนอนเดี๋ยวตาจะ ตาจะตัดไอ้เล็บให้ผมเอากรรไกรมาด้วยปะ ผมเอากรรไกร อ่ะ นี่ ฮะผมรอพวกเขานอนกันเดี๋ยวผมค่อยๆตัดเล็บให้ อืม เขานอนแล้วเหลือแต่องค์หญิงองค์หญิงด้วยทุกคน อืม ตอนนี้คือสงบละ เห็นไหม ตอนนี้ก็นอนกัน โดนเทศไปหนึ่งกัน นอนกันมีแต่ อ่านี่ก็แจ็คสัน แจ็คสันแล้วก็พี่มาร์ค นาโนลงไปนอนข้างล่างแล้วก็แม็กกี้อยู่โน่น แล้วก็น้ำโชคก็นอน ส่วนมาเวล มาเวลเธอก็นอนลง เธออย่าไปกวนเขานะ นอนตัวเองก็นอนแล้วมันนอนเลยใกล้กัน องค์หญิงแล้วเธอจะนอนไหม มีแต่องค์หญิงตัวเดียวนะทุกคน อือ จะนอนไหมเนี่ย นอนไป อืม เขานอนกันหมดแล้วตัวเองไม่นอนเออมาเวลไปนอนตรงโน้น ไม่ต้องนอนติดกันนะมันร้อน ตัวเองขนยาวมันนอนติดกันอีก องค์หญิง แหม ดูทุกคน ดูองค์หญิง ไม่นอน เล่นคนเดียว หยุดหยุดหยุดอย่ากวนเขานะอย่ากวนคนอื่นนะ เออ นั่นแหละตัวเองก็นอนดิ อืมอืมจำเป็นถอนหายใจ นอนซะ นี่มองมองผมอีก เขานอนกันหมดแล้วมาตัวเองมันเล่นอยู่ตัวเดียวเธอจะบ้าปะ องค์หญิง เธอเป็นถึงองค์หญิงนะ อืมไม่รู้ไม่ชี้อืมดูดิไม่รู้ไม่ชี้ หนูไม่ง่วงไอ้ตามันจะให้หนูนอนได้ยังไง มองล่างมองบน หนูเซ็ง หนูจะออกไปวิ่งสนามอ่ะ เดี๋ยวตาต้องเก็บขยะเก็บอะไรเรียบร้อยก่อนค่อยออกไป ได้ออกแน่นอนเธอไม่ต้องกลัวไม่ได้ออกหรอก แหม อยากจะออกอะไรนักหนา ตาต้องเคลียร์ก่อนดิเคลียร์ของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวฉันจะให้เธอวิ่งทั้งวันเลยเธออยากจะวิ่งอ่ะ ฉันต้องทำประตูหน้าบ้านอีก คือทุกคนประตูหน้าบ้านผมต้องปิดไงทุกคนผมไม่อยากให้เขาเห็น อะไรที่ ไอ้ ไก่เกยอะไรคนอะไรเดินมาหน้าบ้านอ่ะ อืมนอนใช่ เออองค์หญิงนี่นะ อืมแล้วนอนคิ้วขมวดอีกเขาบอกไม่ดีนะองค์หญิงนอนคิ้วขมวดอ่ะเป็นทุกข์ องค์หญิงนึกในใจ ตานี่บ่นทุกอย่างเลยอ่ะอืมตา อืมตาขี้บ่นอ่ะ พวกหนูทำอะไรบ่นบ่นบ่นตลอด <laughs> ทุกคนจริงนะ พวกมันต้องนินทาผมแน่เลยว่าผมขี้บ่น ผมบ่นให้มันพวกมันทุกเรื่องเลยทุกคน ก็มันน่าบ่นไหมแล้วทุกคน ตรงตัวนั้นก็ฉี่ไม่ตรงเบาะไม่ตรงไอ้ที่รองฉี่ผมก็บ่น ยิ่งมันลากฉี่ไปกัดเนี่ยผมบ่นแบบหูชาเลย ทั้งบ่นทั้งดุเลย นึกภาพไหม ยิ่งตัวไหนมากัดบันไดก็โดนโดนบ่นหมดเลย อืม ใครแบบ ทำอะไรก็บ่น ดูดินำโชคนอน อืม นี่ทุกคน เนี่ยชีวิตผมมันก็ต้อง เนี่ย ไม่งั้นมันก็ร้องกระจองงอแงไปดันประตูอะตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะทุกคน ถ้าผมไม่มา แปลงร่างเป็นพ่อมดเขาก็ไม่นอนไม่นอนกันเขาก็ไม่กลัวนะมันรู้เลยนะถ้าเราไม่แปลงร่างนะเสียงผมจะอีกโทนหนึ่งใช่ไหมมันก็เล่นกันไปหัวกระโดดใส่ผม โอ้โหยิ่งอุหญิงไม่ต้องนาโนะไม่ต้องอ่ะ เราต้องแปลงร่างวิธีแปลงร่างผมจะทำเสียงเหมือนเสียง เหมือนซอมบี้อ่ะเสียงขู่ ก่อนที่ผมจะออกจากห้องนี้คือพวกมันจะต้องได้ยินเสียงประตูไงทุกคนเหมือนที่ผมบอกผมต้องใช้เสียงกบเขา นะทุกคน ตาบอกให้นะต้องนอนกันหมดถ้าไม่นอนนะเราจะมีแรงมีพลังไปวิ่งเล่นข้างนอกได้ไง นะ ตาบอกก่อนนะ นะ ถ้าเธอวิ่งไม่ได้นะเธอจะอดนะเธอก็ได้อยู่ในห้องนะ ข้างนอกสวยจะตาย มันมีทั้งพี่ชนะรู้จักพี่ชนะไหม ฉันบอกให้พวกเธอนะพวกเธอต้องนอนนอนกัน นอนแล้วฉันกำลัง กำลังจะแอบ ทุกคนนะผมผมต้องต้องมีเสียงกบ คือเสียงผมจะต้องแบบ มีอยู่ใกล้ๆหูเขาตลอดเวลาทุกคนถ้าไม่ไม่มีเสียงผมนะถ้าเป็นเสียงเปิดประตูนะดังแก๊กนะคือเขาก็จะนี้ละนึกภาพไหมคือเพราะมันก็แปลกนะถ้าเป็นเสียง เสียงอื่นนะหมายความว่าเสียงที่คนงานเขาทำงานอะไรมันก็ไม่นี้นะถ้าเป็นเสียงผมนะอือหือเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอือหือเห็นไหมยายองค์หญิง หืม ยายองค์หญิงมาเวล เห็นไหม พอหกหัวขึ้นแล้ว นอน นอนตามมายืนนี่เฉยๆ เออ ตามมายืนเก๊กนี่เฉยๆทำไมอะฮะมาเวล แหมมาเวลจ้ององค์หญิงดูดิ องค์หญิงจ้องมาตรงประตูเลยทุกคน อะไรของพวกมันเนี่ย เนี่ยดูดิ <laughs> สายตามทุกตัวนี่มันจ้องมาทางประตูหมดแล้วผมคลิกหน่อยไม่ได้ ดูมาเวล มาเวลเมื่อกี้ได้ยินเสียงประตู ทุกคนนึกว่าไหม เมื่อกี้ผมหลุดเสียงประตูดังกิ๊กหนึ่ง ผมบอกให้นะพวกเธอ พวกเธอฉันจะเล่าอะไรให้ฟังนะ เมื่อก่อนนะ บ้านตรงเนี้ยเป็นป่านะ ป่าที่ไม่มีบ้านสักหลังเลย แล้วมันมีงู มันมีงูกับมีหนูนะ ที่มันอาศัยอยู่อะ ทุกคนเชื่อไหม งูตัวนั้นอะมันกำลังจะมากิน กินตับเด็ก ถ้าเด็กไม่เชื่อฟัง อืม ฉันบอกให้พวกเธอเชื่อฟังนะ อืม ถ้าไม่เชื่อฟังฉันไม่ ไม่รู้ด้วยนะ ฉันจะปล่อยงูมากินนะ ปล่อยงูมากินตับพวกเธอนะ อืม บอกให้แล้วนะ อย่านะ โอเคนะ โอเคนะ ไปแล้ว ปิดได้แล้ว โอ้ย